สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันเลยนะครับ เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์นะครับ ถ้าท่านกำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานนะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของมือถือที่ต้องบอกว่าน่าซื้ออีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นมือถือที่สเปคดี แต่ว่าราคาประหยัด ซึ่งก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เพิ่งจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนที่ผ่านมาด้วยนะครับสำหรับมือถือรุ่นนี้ Samsung Galaxy A06 2024 นะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็น ท่านไหนที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวนะครับ อยากจะดูพรีวิวหลังการใช้งานต่างๆ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ผมได้ทำสรุปไว้ให้ทั้งหมดแล้ว แต่ว่าคลิปวันนี้เราจะมาดูราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนพฤศจิกายนกันนะครับว่า Samsung Galaxy A06 รุ่นนี้ถ้าเราจะซื้อได้ที่ราคาเท่าไหร่ แล้วก็มีโปรเป็นอย่างไรบ้าง ในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A06 2024 รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.7 นิ้วเลยนะครับ จอก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว จอภาพเป็นจอแบบ PLS LCD 24 บิตนะครับ ความละเอียดจะเป็นแบบ HD+ ส่วนกล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหน้าก็ให้ความละเอียดมา 8 ล้านพิกเซล ส่วนชิปการประมวลผล รุ่นนี้เป็นชิป MediaTek Helio G85 Octa Core ความเร็ว 2.0 GHz Android เป็นเวอร์ชัน14 นะครับ ครอบทับด้วย One UI นะครับ ส่วนหน่วยความจำแรมให้มา4 GB นะครับ ROM หรือว่าความจุก็จะมีทั้งรุ่น 64 แล้วก็ 128 GB ให้เราได้เลือกไปใช้งานกัน ส่วนแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมนะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง 25 วัตต์ รุ่นนี้เปิดตัวครั้งแรกนะครับ เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมปี 2024 นับถึงตอนนี้ก็เพียงแค่ประมาณ 2 เดือนเท่านั้น มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับ ชอบสีไหนก็สั่งมาใช้งานกันได้ ถ้าเป็นสีดำก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็จะมีมาให้ดูทั้ง 2 แบบนะครับ มีทั้งเครื่องเปล่าแล้วก็พร้อมโปรเน็ต เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 2024 มือถือสเปคดีน่าใช้รุ่นนี้มีราคาจากหลายร้านนะครับมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันร้านไหนส่วนลดเยอะราคาน่าสนใจสั่งซื้อกันได้นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนสำหรับ Samsung Galaxy A06 นะครับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A06 ซึ่งก็จะมีให้เลือกทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 3,699 บาทเท่านั้นราคานี้มีส่วนลดพิเศษให้นะครับกดที่ลิงก์ได้เลยส่วนลดจะอยู่ที่ด้านล่างนะครับสามารถเก็บคูปองมาใช้ลดราคาเพิ่มได้ราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 3,100 ถึง 3,299 บาทเท่านั้นวิธีการจ่ายเงินก็เลือกได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางหรือว่าการจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด 3 เดือนสะดวกแบบไหนเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงินสำหรับสีมี 2 สีนะครับความจุมี 2 ความจุสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Samsung Official นะครับ 3,699 บาทเท่านั้นดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับแอป Lazada ร้านนี้ราคาดีมากๆนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือเพียง 3,284 บาทเท่านั้นพิเศษแจกคูปองให้เช่นเดียวกันนะครับกดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยถ้าใช้คูปองราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 3,000 บาทเท่านั้นมีให้เลือก 2 สีวิธีการจ่ายเงินสามารถเลือกได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางหรือว่าการผ่อนชำระการจ่ายผ่าน wallet ต่างๆนะครับในขั้นตอนของการจ่ายเงินก็เลือกได้เลยสินค้าก็เป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับร้านนี้ก็ราคาน่าซื้อเหมือนกันสำหรับ Samsung Galaxy A06 นะครับขายโดยทาง Banana IT นะครับตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือเพียง 3,399 บาทเท่านั้นมีให้เลือก 2 สี 2 ความจุนะครับสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 2024 จากทางด้านแอป Lazada นะครับชอบร้านไหนก็ลองเข้าไปดูรายละเอียดเข้าไปดูส่วนลดก่อนซื้อได้นะครับลิงก์ของ Lazada อยู่ที่ด้านล่างของคลิปไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูกันก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A06 เป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 GB ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับจากราคาปกติ 4,999 ลดราคาเหลือ 3,399 บาทเท่านั้นพิเศษตอนนี้มีโค้ดส่วนลดจากร้านเพิ่มให้อีกลดถึง 10% นะครับถ้าลด 10% ก็จะลดเพิ่มให้อีกถึง 339 บาทเลยนะครับถ้าใช้ส่วนลดราคาก็จะเหลือเพียงแค่ประมาณ 3,000 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุดถึง 10 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 339 บาทต่อเดือน ดอกเบี้ย 0% เลยนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมีครบทุกสี สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A06 มีทั้งรุ่น RAM 4 ROM 64 แล้วก็ RAM 4 ROM 128 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงนะครับในเรื่องของราคาก็เริ่มต้นที่ 3,475 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 347 บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือกครบทุกสีครบทุกความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับร้านนี้ก็เป็นร้าน Shopee Mall สำหรับ Samsung Galaxy A06 ขายโดยทาง .live นะครับในเรื่องของราคาเริ่มต้นที่ 3,399 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ด้วยนะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 2024 จากทางด้านแอป Shopee นะครับนำมาให้เลือกกัน 3 ร้าน ชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปดูรายละเอียดของราคาก่อนที่จะซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างเป็นโปรใหม่สำหรับเดือนพฤศจิกายนนะครับมาดูกันว่าค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 2024 รุ่นนี้มีมาให้เลือกกัน 2 ค่ายมือถือเท่านั้นนะครับไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย True Move S สำหรับ Samsung Galaxy A06 นะครับการซื้อเครื่องพร้อมโปรซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้นเพียง 599 บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าราคาดีมากๆมีให้เลือก 2 สี ความจุมี 2 ความจุโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบเลยนะครับเริ่มต้นกันที่แบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True ซื้อเครื่องได้ราคา 649 บาทนะครับซึ่งก็จะมีให้เลือกหลายแพ็กเกจถ้าเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับก็ซื้อได้ที่ราคา 899 บาทเท่านั้นซึ่งก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าด้วยโปร 599 ราคา 1,199 บาทนะครับโปร 499 ราคา 1,599 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนแล้วก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าส่วนโปรสำหรับลูกค้าใหม่นะครับสำหรับคนที่ไปเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 649 บาทนะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าสัญญา 12 เดือนนะครับโปร 699 อีกโปรหนึ่งซื้อได้ที่ราคา 599 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 749 บาทนะครับสัญญา 12 เดือน ส่วนคนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคาพิเศษเลยเพียงแค่ 599 บาทเท่านั้น สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 899 บาท เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 699 นะครับค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท โปร 599 ราคา 1,199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 642 บาทนะครับทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 3,399 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับส่วนอีกค่ายหนึ่งสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A06 เป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 1,499 บาททุกโปรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่การเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน หรือว่าลูกค้า dtac ที่มีอายุการใช้งาน 12 เดือนขึ้นไปนะครับซื้อได้ที่ราคานี้เลย ซึ่งก็จะมีค่าเน็ตล่วงหน้าขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกเป็นรายเดือนเดือนละเท่าไหร่ รายละเอียดของโปรเน็ตนะครับมีให้เลือกหลักๆ 3 แพ็กเกจนะครับแพ็กเกจแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 699 นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 1,499 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 599 ราคา 1,799 นะครับโปร 499 ราคา 2,199 ทุกโปรไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า แล้วก็มีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้นะครับที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A06 2024 รุ่นนี้นะครับท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ